โอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้อยู่กับพี่ดา Y&KGAMER โอ้ยเจ็บเจ็บ แล้ววันนี้เรามากับน้องคอนดอก <coughs> กันดากระโดดอยู่นี่นะเฮ้ยกันดาพี่ดาอยู่นี่พี่ดาอยู่นี่เฮ้ย
อาจารย์พี่ดาวไม่ได้ลุกเล่นกับเธอกัน
นี่ กันดารอพี่ดาก่อนตามพี่ดามา โอเคทีนี้วิ่งตามพี่ดามานี่นะคะ ชื่อแมปว่าตามล่าหาสมบัตินะคะมีเดี๋ยวพี่ดาจะบอกนะมีแค่14วันอีก10 ชั่วโมงเท่านั้นนะคะ
พี่ดาอันนี้น่าเล่นมากอ่ะอยากเล่นน่ะ
เกมอะไรไหนดูอย่าเพิ่งเข้าไปดิอ้าวเข้าไปแล้วอะ เราต้องทำภารกิจเพื่อรับเหรียญตามมาแลกไอเทมต่างๆนะคะนี่เลยเกม map ที่เข้าร่วมด้วยก็คือ map หัวยักษ์นั่นเองเดี๋ยวกันนะเผื่อเราจะมี เผื่อเขาจะมีพวกแบบ มันจะมีแท่น
โอ้ยเดี๋ยวก่อนอันนี้ก่อน
เดี๋ยวเรามาตรงนี้กันดีกว่าเดี๋ยวเราดูก่อน
พี่อันนี้ไม่ให้เราออกเลยนะ
เดี๋ยวเราอย่าเพิ่งไปบอสสิเดี๋ยวเราไปเขาวงกตนี้เป็นแบบรองก่อนดีกว่าไม่รู้นะคะว่ามันได้ไหมหรือไม่ได้ ต้องลองดู ลงมาแล้ว
พี่ดาหยุด
อ้าว โดนแน่เลยเรา คนมันมาแล้ว
บอกแล้วก็ให้หยุดก่อน เดี๋ยวน้องรอให้
มันดักมุมตึกทุกคน
ว่าเดี๋ยวน้องรอให้
เย้ได้แล้วกันมาเลย
เดี๋ยวน้อง มันมาแล้วช่วยด้วยอย่าช่วยด้วย
มันดักมุมตึกมันดักมุมตึกกันนะระวัง
มาแล้วช่วยด้วย
พี่ดาว่าด่านนี้มันอันนี้เกินไปเราออกกันดีกว่า
พี่ดา
เดี๋ยวหน้าตาแมปพี่ดาจะใส่ลิงก์พี่ดาจะใส่ไว้ให้นี่นะคะมันจะเป็นกิจกรรมนะถึงวันนี้
ก็
อีก14วันเท่านั้นนะจ๊ะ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 
น้องเห็นแล้วมันมีประตูหู
กันดาออกมาแล้วก็จอยพี่ดามาอีกรอบหนึ่ง โอ้ยโอ้ยโอ้ยเน็ตจะมาหลุดตอนนี้ไม่ได้กันดาน้องจะเล่นกับพี่ดาไหมเนี่ย
ไม่ใช่พี่ดา
โอเคโอเคเรากลับมาที่เดิมแล้ว
เดะ
ทุกคน โอ้1,000 โลเลยเหรอไม่เอาไม่เอา คือเราจะต้องพิชิตใช่ป่ะเดี๋ยวเราเล่น
อิส ออก
Brookhaven กันดีกว่า โอเคป่ะทุกคน Brookhaven
ฮะ
จอยพี่ดามาแล้วโอ้ย
เอ้าทำไมเราอยู่ในเกมอื่นน่ะ
แล้วก็น้องอะไม่จอยพี่ดามานะ Brookhaven นะคะเดี๋ยวเราจะ SpongeBob Simulator เฮ้ยพี่ดาอยากเล่นแบบมีพิกกี้ด้วยทุกคน เล่นแบบอะไรดีทุกคน เราเล่นแบบ Brookhaven ดีกว่า วิธีง่ายๆแค่เข้าแมปนี้นะคะ แล้วก็เข้าตามประตูที่เขาเนี่ยบอกมาได้เลย เพียงเท่านี้นะคะ เราก็จะสามารถ ได้รับสามารถ รับไอเทมต่างๆตามนี้ได้เลย
อยู่เกมอื่นแล้วว่าพี่ดา
ซึ่งพี่ดาก็ยังไม่รู้นะว่า
แต่งตัวกันเถอะ มันแต่งตัวกัน
มันยังไง มันอะไรยังไงนะคะเพราะว่าพี่ดาก็เพิ่งเคยเล่นเหมือนกัน
เลย เลยเลย
เราเล่นอะไรดี3008แม่
ก็
เดี๋ยวเราเล่น Brookhaven RP กันดีกว่า เดี๋ยวหา
ตายเธอตายเธอ
มีเฮ้ยนี่ไง Brookhaven นะคะ แค่เราเห็น map ที่เราต้องการเข้าไปแล้วก็เข้าไปได้เลย เพียงเท่านี้เองนะจ๊ะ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 
นี่ นี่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 เพราะฉะนั้นก็
พอเราเข้าไปแล้วปุ๊บเนี่ยเราก็ยังไม่ได้เหรียญตานะ เดี๋ยวรอมาดู
is
นี่นะ map ที่เขารวมก็จะเขียนว่า The Hunt นะคะ แบบนี้เลยโอ้ my god oh my god oh my god นี่นะคะ เห็นป้ายเขียนไหมคะว่า The Hunt
พี่ดาคนนั้นกำลังตายอยู่คุณ
โอ้ชิบตุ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 บนี่นะคะ ป้ายเขียนว่า The Hunt ไปทางนี้ อ่ะ อันนี้นะคะเขาเรียกว่า
ตายแล้วจริงจัง
เป็นแบบ เลือกทำภารกิจเพื่อได้รถแต่เราจะได้เอาของรางวัลแค่ช่วงนี้เท่านั้นก็คือตรงนี้ให้เรากด
จริงจัง มัน
คำว่า click to play Roblox Egg Hunt นะคะ
จัน
แบบนี้เลยแค่นี้คือ
พี่ดา พี่ดาค่ะ
แล้วก็หาได้เลย 20 ใบนะคะ ไข่อีสเตอร์ 20 ใบนะ มีแค่ช่วงอีสเตอร์อะไรแบบนี้เท่านั้นนะ เจอแล้ว1ใบ
พี่ดารอน้องได้ไหม
ลาอยู่ก็มาดีรีบมา คนน่าจะไม่ค่อยรู้นะคะ
ทำตัวอะไร ตัวอะไรอ่ะ
คน พี่ดาชอบ
ตัวอะไร โดน
เฮ้ยทุกคน เรานี่ตาเซอร์มากมองไม่เห็นนะคะชึบ ได้อีกแล้วอีกใบหนึ่งได้แล้ว2ใบนะคะ นั่นนั่นนั่นตรงนั้นอีกใบหนึ่ง
ข้างบนดีนะคะมีข้างบน
เฮ้ยในสถานีตำรวจก็มีอีกใบหนึ่งเดี๋ยวค่อยเอาแล้วกัน
ข้างบนพี่รักข้างบนของ
จะรู้แล้วจ้ะอุ้ยบนสไลเดอร์ก็มีเนี่ยลองดูใต้น้ำเผื่อจะมีเอ้า ใต้น้ำใต้น้ำใต้น้ำ เผื่อจะมีนะคะใต้น้ำไม่มี งั้นเราต้องขึ้นสไลเดอร์นะคะเพื่อไป อะไรของฉันไอชิป
พี่รักกดหัด
โอ้ยกันนะนี่จอยมาเลยจอยมาเลยอุ้ยตัวสีดำเหรอ เฮ้ยตอนนี้ เราจะสไลเดอร์ลงไปนะคะเพื่อรับนี่ไงได้อีกแล้ว4ใบแล้วนะทุกคนมีไข่นั่งรถ
อย่าลบน้องนะ
มีไข่นั่งรอรถเมล์ไหมไม่มีอุ้ยนั่นไงทุกคนเห็นตรงนั้นมา ไข่สีเหลืองไอพื้นที่สีแดงๆคือพื้นที่ ถ้าเราต้องอยู่แค่ในวงสีแดงๆนะคะเพราะมันเป็นพื้นที่จำกัดเด้อ โอเคไหมเด้อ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 
อยู่ในบุฟเฟ่ต์เว่นอ่ะ
ก็อยู่ในบุ๊คเฮเว่นเนี่ย
นี่พี่ดาล่ะนั่น
พี่ดาก็อยู่แถวนั้นแหละหาดีๆเฮ้ยไข่สีเหลืองค่ะทุกคน
ทำไมน้องไม่มีอะไรเลย
เจอไข่สีเหลืองแล้ว1ใบ6ใบแล้วนะ
น้อง
เหลืออีกแค่ไม่กี่ใบเท่านั้น
จิ๊บเหรอ
โอเคน้องกันดาก็มาร่วมภารกิจเราดูเราแต่งหน้าแปลกมาก ผมก็ไม่มีด้วยซ้ำแต่เราไม่อาย ใช่ไหมเราไม่ใช่คนขี้อาย ได้อีกแล้วใบหนึ่งเฮ้ยตรงนั้นมีอีกใบหนึ่งทุกคน
ไอ้ตาถั่วพี่ดาตรงนี้มี
เออ
ไข่อยู่ตรงนี้ด้วย
อย่ามาเรียกฉันว่าไอตาถั่วสิฉันไม่ได้ กินถั่วอยู่แล้วตาเป็นถั่วเหมือนเธอนะเธอนี่ตาถั่วยิ่งกว่าฉัน ถั่วมากด้วย แบบ น้องชอบกินถั่วลิสงจนตอนนี้ตาถั่วแบบถั่วลิสง
พี่ดาดูตรงนู้นดิ
เฮ้ยตรงสถานีตำรวจมีอันนึงด้วย
จริงเหรอ
นี่ไง เฮ้ยน้องก็เล่นของตัวเองไปแซ่
ไม่
น้องกันดาขึ้นไปข้างบนไม่ได้ข้างบนตรงสีแดงๆคือทำให้น้องต้องหาไข่ใหม่ทั้งหมดเลยแล้วไข่น้องจะหายหมดเลย จืบเรียบร้อยเหลืออีกแค่10อันเท่านั้นนะคะ นั่นไงสีเหลืองอุ้ยนี่ไงตัวน้องกันดา อุ้ยเราควรจะไปยังไงดี
น้องจะนอนแล้วนะ
เอาจุบได้แล้ว น้องกันดาบักหรือแบตหมด สวัสดีกันนะสวัสดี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 
อาจา
สวัสดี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 สวัสด
รย์ อาจูตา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 
ี งั้นเราไปก่อนแล้วกัน
ตาตาตา
ไปงั้นเดี๋ยวเราใช้สกูตเตอร์ไปแล้วกัน เฮ้ยในโรงพยาบาลหรือข้างๆโรงพยาบาล มีอีกฟองนึงนี่ในโรงพยาบาลมีฟองนึงเฮ้ยจุ๊บเรียบร้อย
เฮ้ยน้องจะเอารถเท่ๆแบบนี้ เอารถเท่ๆหรือเอารถสวยๆดีอะ
เฮ้ยจุ๊บ อ๋อตรงนี้
รถเท่ๆดีกว่า
จึ๊บเรียบร้อยเลย เหลืออีกแค่6ใบเท่านั้นนะคะ6ใบสุดท้ายคือ6ใบแห่งความหวัง อุ้ยตรงหน้าโรงเรียนมีอีกอันนึงนะคะ จึ๊บเรียบร้อย อันนี้เราไม่ได้จะมาเอารถนะคะ แต่ว่าเรามาเล่นแบบผจญภัยหาสมบัตินะคะ ใน Roblox นะจ๊ะทุกคน ไม่ได้ใน Brookhaven นะ คือเป็น map ที่พี่ดาบอกเลย แล้วก็มันจะบอกว่า map ไหน ไม่ใช่ทุก map นะ แต่ว่าถ้าเข้าไปใน map ที่พี่ดาบอกที่เป็น map ผจญภัยของมาเลย มันก็จะบอกว่า map ไหนบ้างที่เข้าที่อยู่ในกิจกรรม
ฉันขอโทษนะฉันขอ
ไป พี่ดาได้18ใบแล้ว อีกแค่กี่ใบนะ อ๋อ2ใบ อีกแค่2ใบก็ได้แล้ว เดี๋ยวนะ โอ้ยหัวติดหัวติดหัวติด
พี่ดาข้างบนนั้นตกก็มี
มันจะมีตรงไหนที่เรายังไม่หาย ในห้างไม่ใช่ ในห้างหายไปแล้ว โอ้ยทุกคน ตาพี่ดาถั่วมาก
เฮ้ย ไอ้เต้าถั่ว
น้องไม่ได้ว่าเรานะ
ฉันเป็นบีบีไม่ใช่เหรอ
เบบี้ต่างหากไม่ใช่บีบี
อย่ามารับบีบีหนูเลยนะหนูเป็นแม่ของแม่ฉัน
ไม่มีค่ะ ก็ไม่มีอ่ะทุกคน อ๋อใช่
มันเป็นแม่บีบี
ในสถานีตำรวจ โอ้ยตรงนี้ไง
บีพี
นั่นไง เราต้องหาอีกอันเดียว อันเดียวเท่านั้น
เพื่อนขอโทษนะ
อันเดียวเท่านั้น เพื่อลุ้นรับของรางวัลสุดแจ๋ว
ไอ้ตาถั่ว เธอไม่รู้ข้างในหรือไง
ต้องหาให้เจอ
ข้างในอ่ะมันมีอันหนึ่งนะ
พี่ดาหาไม่เจอทุกคน ค่ะ โอเค พูดเยอะไปละ เจ็บคอ
ข้างในนี่
หา
มันเก็บได้ จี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 
เอ้ยน้องกลายเป็นพนักงานไปแล้ว เหลือแค่ ใบ ไม่รู้จะพูดว่าฟองหรือจะพูดว่าใบดีก็เลยบองไปเลย เหลือแค่บองเดียว อุ้ย คนไทยด้วย เหลือแค่บองเดียวนะคะ บองเดียว บองเดียวเท่านั้น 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 ไอ้ไม่ใช่บองสิฟอง ทุกคนฟองนะทุกคนไม่ใช่บองนะ ฟอรอลอลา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 ลองฟอง อย่าแบตหมดนะกันดา ขอร้อง
อ๋อยังไม่เบิร์นหมด
ทุกคน มันหาไม่เจอจริงๆ ทำยังไงก็ไม่ เจอ จะหาเท่าไรเท่าไรเอ้ยเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
ตัวตรงไหนอะ
เย้ครบ 20อันแล้ว เย้ได้รับเหรียญตาแล้วนะคะ1เหรียญเย้ว้าว
พี่สามารถซื้อรถและปิดได้เลย
เดี๋ยวเราดูรถ เฮ้ยทุกคนดู เป็นรถอีสเตอร์ตัวนี้ค่ะทุกคน เดี๋ยวเราเอาคันนี้ รถไข่อีสเตอร์แบบนี้คือน้องน่ารักสุดๆ แล้วเราก็ได้เหรียญตามมาฟรีๆ แถมได้รถสุดน่ารักดูทุกคน มันมีเสียงแบบฟี
หนูอยากได้
ดีไหม
อ่ะ พี่ดากดรหัสได้ไหม พี่ดาหนูอยากได้
ดีมาก
อ่ะ พี่ดาน้องขึ้นด้วยได้ไหม
โอเคได้ไปงั้นเดี๋ยวเราไปต่อที่ maps อื่นกันดีกว่า map ต่อไปนะคะคือ เราจะเล่น map อะไรดี Blox Fruits ไหมไม่เอาดีกว่าพี่ดาเล่น Blox Fruits ไม่ค่อยเก่ง แต่ว่าใน Roblox มีกิจกรรมแล้วเราก็ต้องมีกิจกรรมสำหรับทุกคนนะคือพี่ดานะคะจะตั้งกิจกรรมหนึ่งกิจกรรมนั่นก็คือ เฮ้ยตั้งแล้วเนี่ย นั่นก็คือกิจกรรมให้ทุกคนนะคะเม้นบอกพี่ดาได้เลยนะคะว่า อยากให้พี่ดาเล่น map อะไรในช่วงนี้นะคะ
พี่ดาน้องหาบุ๊คเว่นไม่เจออ่ะ
แต่ขอร้องห้าม map ดอก็ได้แต่ขอร้องอะอยากเลยนะ
พี่ดาบุ๊คเว่นหาไปไหน
เราต้องหา เฮ้ย Hello Kitty เหรอลองนะคะเดี๋ยวเราลองเข้า
เล่นเกมโอจิ
น้องจะเล่นแบบไหนก็เล่นเลยแต่พี่ดาจะเอาเหรียญตาแค่5เหรียญตาเท่านั้นนะคะก็สามารถ รับรางวัลฟรีได้แล้ว1รางวัลนั่นเอง
มันจะมา
พี่ดาเล่นแบบ Hello Kitty แมวเหมียวนะ เหมียวหมาหมาเหมียวกันนะดูพี่ดาเล่นแบบนี้
อุ้ย
แล้วอยู่ใน The Hunt ด้วยนะคะคือดีมาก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 เพราะว่าเราจะได้รับเหรียญตาแล้วก็เล่นกับน้องแมวฮีเดย์ น้องน่ารักเกินไปปะ ไม่จริงไงแค่มาเข้าก็น่ารัก นี่คือ My Hello Kitty Cafe นะจ๊ะ
มันเป็นรูปภาพน้องเนี่ย
My Hello Kitty Cafe เฮ้ย เฮ้ยอ๋อเป็นไม้อ๋อไม้แบบนี้อ๋อแล้วว่าแต่ กิจกรรมของ The Hunt มันอยู่ไหนนะ พี่ดาว่ากิจกรรม The Hunt เฮ้ยได้แล้ว ง่ายอย่างนี้หรอ กิจกรรมของ The Hunt คือทุกคนมันดีเกินไปดีเกินคาดแต่ว่าเราจะไม่ แบบนี้นะคะ
อยากโต
กิจกรรม The Hunt ไม่รู้
อยากเล่นด้วย
กิจกรรมของ The Hunt นี่น่าจะแค่มาเอาตรงนี้หรือเปล่า
พี่ดาอยากเล่นด้วยอ่ะพี่ดา
แต่งั้นเดี๋ยวเราลองออกดู
พี่ดาอยากเล่นด้วยอ่ะ
ออกแล้วเราเข้าไปดูใน The Hunt ของเรานะคะว่ามันจะได้ไหมพี่ออกแล้ว แล้วเป็น First Edition คือมีกิจกรรมแค่ไม่กี่วันเท่านั้น
พี่ดาอยากเล่นด้วยอ่ะ
ถึงใน 14 วันนี้อ้าวได้แค่1อันหรอเพราะภารกิจเราไม่สำเร็จหรือว่าเราต้องเล่นให้เสร็จแต่ว่าเราไม่ได้มาทำคลิปยงคลิปยาว เราทำคลิปอะไร โอ้เราทำอะไรดีอ่ะ มันไม่ไหวอะทุกคนไอที่เป็นไทคูนอะแบตบอล เราจะควรแบตบอลไหมทุกคน อ้าว พี่ดาเข้าแบบไหนเนี่ย แบบที่พี่ดาเข้านั่นก็คือ แท็บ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 อะ แบบอะไรเดี๋ยวเราลองเล่นดูกันดีกว่า เลือกตัวละคร ใส่ โอ้โหแล้วมีแต่ตัวผู้ชายอ่ะ เราลองตัวนี้แล้วกัน โอ้โหแล้วเครื่องมันต้องเล่นยังไงอะทุกคน เราจะต้องทำยังไงอะเพื่อ ได้เหรียญตรา นี่มันขึ้นว่า The Hunt แบบพวกลิโตเปียอะไรแบบนี้แบบน่ารักคุกกิกลิโตโผลิโตเปียอะไรแบบนี้ไม่ได้หรอ ลิโตเปียอย่างนี้มันหมดได้หรือ โอ้โหนี่ไททัน ใช้พลังจุ๊บจุ๊บ เรียบร้อย
พี่ดาช่วยน้องไม่ได้หรอกเพราะแบตน้องแบตหมดแล้ว
อ๋อ เอ้ยตัวอะไร ข้างบนอ๋อข้างบน โดน เฮ้ยดีอ่ะชอบ ท่านี้ดีทุกคน เรียบร้อย เราจะได้เหรียญตราไหมเนี่ย ชอบ โอ้ยจะตายแล้วโอ้โห ตาย ไม่เป็นไร
ปุ่มบอก
พี่ดาไม่รู้นะว่า
ในนี้มีปุ่มด้วยอ่ะ เราลองกดดูไหม กดแล้วนะ
เราปิด
กด
อ้าวมันไม่เป็นหน้าแรกอะทุกคน
เรียบร้อยแล้วเป็น ไง
ไปงั้นเดี๋ยวเราออก ไม่รู้นะคะว่า มันจะได้ยังไงหรือเปล่า เอ้า กดออกแล้วเราก็จะวาร์ปกลับมาที่เดิม เราได้แล้วนะคะหนึ่งอันนะแต่เราไม่อยาก map แบบยอดฮิตยอดฮอตมี map อะไรบ้างนี่ map Evil New Evil New คืออะไร พี่นิวที่ไหน Evil New อันนี้คือ Meteorite Meteorite อ่ะเราเข้า Meteorite นะคะ เผื่อเราจะได้ของดี <coughs> จ้ะ
น้องเล่นเกมนี้ ถ้าใครไม่เล่นน้องจะไม่ให้เจ้าคบีเลย
แล้วแกมีตังค์ซื้อที่ไหนล่ะ
มันมีตังอยู่กระปุก
5 บาทซื้ออะไรได้ซื้อมะเขือลูกนึงยังไม่ได้เลย
น้อง เฮ้ยลิปตูเปียเหรอ
ไม่ใช่เมโทไลท์ เอ้ยมีน้องไก่ด้วยเฮ้ยนั่นไงทุกคนเห็นป้ายป่ะ The Hunt เขาเป็นป้ายชี้นำทางด้วย ที่เราเป็นตัวนี้นะคะ เขามีพวกแบบจักรยาน
ลิปตูเปียจริงด้วย
เมโทไลท์ฉันก็บอกว่า เมโทโลโมโทไลท์ขับ เราขับปั่นจักรยานตามรอยมันไปนะคะ นี่เขามีรอยเท้าให้เราเดินแต่เราไม่เดินเราปั่น นี่หรอตรงนี้หรอ น้อง รางวัลคืออะไร ว้าว
อยากเล่นด้วยอ่ะ เฮ้ย อันนี้เกมที่พี่ดาเล่นใช่ไหม
ไป งั้นเดี๋ยวเราจะ
น้องอยากเป็นตัวเหมือนพี่ดาจัง น้องอย่าบอกน้องนะว่ามัน
ไปนั่งบอลลูนนะจ๊ะบอลลูน เราจะไปนั่งบอลลูนกันนะจ๊ะบอลลูนนู่นนี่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 
พี่ดารอน้องด้วยน้องนั่งด้วย
มันนั่งได้คนเดียวอ่ะ เรานั่งทุกคนนั่ง โอเคต้องรับคะแนนในการสัมผัสบนเอฟเฟกต์แล้วอะไร
ทำไมน้องเป็นผีอ่ะ
เอฟเฟกต์คืออันไหนอ่ะ มันคือเอฟเฟกต์อะไรทุกคน เอ้ยไม่เป็น มันคือเอฟเฟกต์อือหยือ
น้องไม่อยากเป็นผี
เอฟเฟกต์อะไรแล้วตอนนี้คือเราจิ้มหมดเลยจิ้ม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 
น้องไม่อยากเป็นผี
นั่นไงทุกคนเอฟเฟกต์ เราเจอเอฟเฟกต์นะคะทุกคน
ไม่อยากเป็นผี
แล้วช้าเหลือเกินบอลลูน
นะ ไม่อยากเป็น
โอ้ยเหนื่อยเลยอ่ะ
ทำไมต้องเป็นแบบผีอ่ะ
โอ้ยลองก่อนนี้ไหม ก็น้องไทยท่าอะไรอ่ะนี่ได้แล้ว1คะแนนเราต้องเอากี่คะแนนอ่ะคือเราต้องใช้ เราต้องจับเอฟเฟกต์ทั้งหมดหรอ ล
เฮ้ยนี่ไงตามเขาไป
อง
คนนี้เป็นเพื่อนน้องคนเราเป็นผีเขาจะช่วยเราได้ไหม มาดูช่วยเราได้ไหม
ไม่ได้เราเป็นผีฉันช่วยได้ไม่ได้หรอก เร่ง speed ได้ปะ
ฉันต้อง แก้การเย็น
ได้แล้วอีก1คะแนน
ไม่งั้นฉันจะเอาช็อกโกบีเอาของเธอออกไป
โอ้โหคือเราต้องทำอีกเยอะเลยทุกคน
นี่ไง ฉันจะเอาร้านคาเฟ่
เดี๋ยวขอดูก่อนว่าในยานมหานะ มีพวกแบบ
นะ
เครื่องบินอ๋อมันต้องเสียตังค์
ถ้าเราเอาของไปให้เขาอะ
แต่ถ้าเราไปเอามาจาก
เขาจะช่วยเราหรือเปล่า มาดูกันแล้วกัน
สถานีตำรวจโอ้ยแล้วไฟ แล้วคือแบบพายุเข้าอะไรตอนนี้ทุกคน
ช่วยด้ว
ไป
ย
เดี๋ยวเราทำอีกคลิปหนึ่งแยกดีกว่าตอนที่
โอ้นี่ไง เขามีท่าให้เราดู
เราเก็บเสร็จหมดทุกอันแล้วงั้นเดี๋ยวคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
มันมีท่าให้เราไปอยู่ดูข้างในนี่
จุ๊บจุ๊บ